สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆทานกันอีกนะคะ มื้อค่ำวันนี้อากาศก็จะเย็นๆหน่อย ป้าอุ้มก็เลยจะทำเมนูข้าวต้มนะคะ วันนี้ป้าอุ้มจะทำลูกชิ้นปลาเส้นค่ะ ลูกชิ้นปลาเส้นผัดกับพริกเหลืองนะคะ เป็นเมนูอร่อยๆง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับมื้อค่ำที่อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ทานกับข้าวต้มนี่อร่อยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเริ่มผัด อันนี้เป็นกระเทียมนะคะกระเทียม แล้วก็ตามด้วยพริกเหลือง พริกเหลืองอันนี้ป้าอุ้มก็เอาไปโขลกพอหยาบๆแล้วนะคะ พริกไทยบุบเล็กน้อยค่ะผัดพอพริกกับกระเทียมของเราเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นหอมเล็กน้อยแล้วนะคะ ป้าอุ้มก็จะใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ วันนี้ป้าอุ้มหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เอาลงไปผัดให้สุก สุกดีก่อนนะคะ จริงๆเขาต้มแล้วก็ทอดมาแล้ว เขาก็จะสุกมาแล้วระดับหนึ่งอะค่ะ แต่ทีนี้ป้าอุ้มจะผัดให้เขาสุกเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมสักเล็กน้อยก่อนโอเค ตอนนี้ทุกอย่างของป้าอุ้มเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ คิดว่าลูกชิ้นปลานี่ ก็อย่างที่บอกนะคะ เขาสุกมาแล้ว แต่ทีนี้เราจะมาผัดให้เขาสุกแล้วก็หอมเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ป้าอุ้มก็ไม่ได้ผัดนานจนเกินไปนะคะ อันนี้ลูกชิ้นปลาของป้าอุ้มนี่ก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆเล็กน้อยละ เป็นสีแบบนี้ ก็จะส่งกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้น จากนั้นเดี๋ยวป้าอุ้มจะเริ่มปรุงรสเลยนะคะ อันนี้เป็น ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่เพิ่มลงไปเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ สักหนึ่งช้อนนะคะ น้ำมันหอยเล็กน้อยค่ะ ก็ประมาณสักหนึ่งช้อนเหมือนกัน แล้วก็น้ำตาลนะ <coughs> น้ำตาลสักสองช้อนชานะคะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะคะ ป้าอุ้มใส่ใบกะเพราเพิ่มลงไปด้วย เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราก็ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ ผัดพอเข้ากันนะคะ จากนั้นก็ เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ ในวันที่อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะคะ ในมื้อค่ำที่อากาศเย็นๆแบบนี้ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ อร่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูอร่อยๆง่ายๆของเรานะคะ ลูกชิ้นปลาเส้นผัดพริกเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกันนะคะ